อีกเรื่องเล่าจากลูกพระนเรศตอนที่หกช้าจับหัวกอโปรดใช้วิจารณญาณในการอ่านจุดจุด เหมือนปู่รู้ว่าผมกำลังปิดบังอะไรอยู่แต่ผมก็ไม่มีทางเลือกเช่นกันเพราะฉะนั้นทางออกเดียวคงจะเป็นการเดินทางไปอย่างไรให้ปลอดภัยที่สุดเท่านั้นก่อนกลับผมเดินไปหาต้อมเพื่อขอให้มันไปเป็นเพื่อนในการเดินทางครั้งนี้โดยที่ถามความสมัครใจของมันก่อนเพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะอันตรายหรือเปล่าแต่โชคดีที่มันตอบรับไม่ปล่อยให้ผมไปคนเดียวโดยที่มันไปชวนเพื่อนสนิทอีกคนให้ไปด้วยกันด้วยคือบอยเมื่อกลับมาถึงหอพักผมนั่งสงบสติอารมณ์อยู่นานทำสมาธิอยู่นานเพราะมันเป็นครั้งแรกที่ผมจะต้องทำอะไรอย่างนี้อย่างจริงจังมากกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมามันอันตรายและมันก็เหมือนกับผมกำลังแบกชีวิตคนอื่นๆเอาไว้ด้วยในตอนค่ำผมออกมาเจอเพื่อนตามเวลานัดก่อนจะไปรวมตัวกับกลุ่มของพี่บุ๊กโดยที่ผมถามว่าเพื่อนทั้งสองมีอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ขององค์สมเด็จพระนเรศวรติดตัวบ้างไหมซึ่งจริงๆแล้วพวกเราจะได้รับติ้งขององค์ท่านแต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่พ้นกิจกรรมรับติ้งเลยยังไม่มีใช้กันผมเลยให้เข็มกลัดของท่านที่เป็นสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนมัธยมของผมไว้กับเพื่อนทั้งสองแทนเมื่อมาถึงที่ตึกภาควิชาผมก็เห็นว่าพวกพี่ที่นั่งรออยู่ก่อนแล้วจึงรีบเอารถมอเตอร์ไซค์เข้าไปจอดที่ลานจอดรถในทันทีผมมองไปรอบๆนับจำนวนคนก็พบว่ามีคนหนึ่งหายไปนั่นคือพี่วิทย์นั่นเองผมเดินเข้าไปถามพี่บุ๊กด้วยความร้อนใจคำตอบคือพี่เขาขึ้นไปนั่งรออยู่บนรถก่อนแล้วเพราะไม่พอใจและไม่อยากจะพบเจอหรือคุยกับใครพวกพี่มีอะไรที่เป็นสมเด็จท่านติดตัวกันไหมครับผมถามทุกคนในที่นั้นด้วยคำถามเดียวกับเพื่อนก่อนหน้านี้เพราะผมแน่ใจว่าท่านจะช่วยคุ้มครองให้เราเดินทางได้อย่างปลอดภัยปรากฏว่าพี่ที่ทุกคนที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันในวันนั้นมีเหรียญของท่านที่ได้รับมาในวันงานถวายตัวเข้าเป็นนิสิตตอนปตรีปีหนึ่งเหรียญนั้นผลิตและจัดทำเพียงรุ่นเดียวเท่านั้นรุ่นต่อมาก็ไม่มีใครได้มันมาอีกเลยก่อนออกจากจากมหาวิทยาลัยผมขอให้ทุกคนแวะลงที่ลานสมเด็จก่อนเพื่อนขอพรท่านก่อนจะออกเดินทางลานสมเด็จคือชื่อสั้นๆที่นิสิตเอาไว้เรียนที่ประดิษฐานพระรูปขององค์สมเด็จพระนเรศวรตัวลานปูด้วยกระเบื้องหินอ่อนกินพื้นที่กว้างรอบข้างเป็นสวนหย่อมและสนามมีไว้เพื่อจัดพิธีสำคัญสำคัญและเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของคนในมหาวิทยาลัยผมเชื่อว่านิสิตทุกคนต้องเคยมานั่งเล่นนอนเล่นดูดาวยาวค่ำคืนที่ลานแห่งนี้และคงต้องเคยมาบนบานขอพรให้ท่านช่วยเหลือในที่ต่างๆสำหรับคนที่นี่แล้วหลายๆคนคงยกให้ท่านเป็นที่พึ่งทางใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเช่นกันกับตัวผมรถตู้จอดเทียบข้างทางที่วันนี้มืดสนิทไม่มีรถมอเตอร์ไซค์จอดเรียงเหมือนใน ทุกวันพวกเราค่อยๆทยอยลงจากรถโดยที่มีพี่วิทย์เป็นคนสุดท้ายภาพเหตุการณ์ในวันนั้นผมยังจำได้ติดตาทันทีที่เท้าข้างหนึ่งของพี่วิทย์แตะลงที่พื้นหมาที่นอนเรียงรายอยู่บริเวณนั้นก็วิ่งเข้ามาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าพี่วิทย์แล้วพร้อมใจกันหอนรับเป็นทอดทอดด้วยเสียงโหยหวนจำนวนหมามากกว่าสิบตัวในเวลานั้นทุกตัวไม่เดินไปไหนเอาแต่ยืนล้อมพี่วิทย์ที่อยู่ตรงหน้ารถตู้พี่วิทย์ยืนมองหมาพวกนั้นนิ่งๆเหมือนไม่สนใจแล้วค่อยๆเดินผ่านตรงนั้นไปช้าๆพวกเราได้แต่ยืนขาแข็งงุนงงกับภาพที่เห็นตรงหน้าเมื่อเดินมาถึงทางขึ้นลานพระบรมรูปผมและคนอื่นๆก็เดินขึ้นไปกันเว้นแต่พี่วิทย์ที่ยืนอยู่ริมถนนตรงทางลาดนั้นไม่ยอมขึ้นมาแม้ว่าเพื่อนจะเรียกหลายครั้งแล้วก็ตามพี่วิทย์ขยับตัวเดินหลบรถเข้ามาใกล้ลานพระรูปจนขาข้างหนึ่งเหยียบเข้ามาในบริเวณหมาที่ยืนล้อมพี่วิทย์อยู่ก็ขยับตามมาเช่นกันแต่คราวหน้าหมาจากอีกฝั่งของลานสมเด็จคือฝั่งโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยที่มีจำนวนพอๆกันก็พร้อมใจกันหอนรอบอย่างพร้อมเพรียงในคืนนั้นเราเดินอยู่บนลานที่ปราศจากผู้คนท่ามกลางเสียงเห่าหอนของหมาจรจัดร่วมยี่สิบตัวเสียงของพวกมันโหยหวนและดูทรมานแม้จะมองไม่เห็นหมาที่อีกฝั่งแต่ฝั่งนี้พวกเราเห็นกันอย่างชัดเจนพวกมันยังคงยืนล้อมพี่วิเอาไว้และตั้งใจหอนอย่างเอาเป็นเอาตายผมเดินไปบอกให้ทุกทุกคนจุดธูปสักการะท่านเพื่อขอพรอย่าเพิ่งไปสนใจเสียงหมาหอนในตอนนี้ผมหยิบธูปออกมาจำนวนหนึ่งที่มากกว่าบนป้ายแสดงบอกไว้ด้วยจุดประสงค์ที่แตกต่างกันผมหลับตานั่งนิ่งตั้งจิตให้เงียบสงบที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้ในชีวิตนี้ในใจผมเฝ้าภาวนาแต่เพียงว่าท่านจะช่วยคุ้มครองพวกเราไปจนถึงที่หมายและกลับมาอย่างปลอดภัยเพียงเท่านั้นผมก็ได้ยินเสียงหนึ่งลอยก้องอยู่ในอากาศคงเป็นเสียงที่ผมได้ยินเพียงคนเดียวในคืนนั้น